สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับผมดำเนินรายการไอโจชาแนลไว้ก่อนครับ ตอนนี้ไอโจพามาเบิ่งไอจุ๋ยทำกับข้าวครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังก็ค้างข้าวอยู่บ่
เขาที่นำแล้วมาค้าง
นี่ครับข้าวหุงหม้อครับหม้อเตาถ่าน
เราทาน
แล้วก็นี่ยังนี่
ขวพริกตำอันน้ำปลาพริกน้ำพริกปลาทู
ขัวพริก
ตัว
ป่นปลาทู
พริกป่นปลาทูอีกแล้วครับใบโจนี่สังเกตเลยเวลากับข้าว
ของหลาบ่ป่นปลาทูเด้อ
กับปลานี่มีได้ อาหารง่ายๆต้นทุนประหยัดครับปลาทูกับตัวเดียวดอก
ซิมไข่กันเด้อ
ไหนไอ้ล่ะซิมไก่เบิ่งได้เร็วแซ่บบ่
ซิมไข่เด้บ่แม่นซิมไก่เด้
นี่ไข่เจียวครับฝีมือไอ้ยุ้ยแต่ว่าน้องสมสิซิมให้เบิ่งเด้อ มือสะอาดบ่น่ะ
สะอาด
ล้างแล้วบ่ จังได๋
เขากินหอมทอดไข่
แซ่บ
ทอดไข่โบราณ
แซ่บอีกแล้ว <laughs> บ่ได้สอนมั้งวะ
อร่อยหวานจูใจชมตู
เออ
ทอดไข่โบราณทอดใส่หอมแดง
ครับไข่หอมแดงครับบ่มีหอมหัวใหญ่ครับ
บ่มัก
บ่อ๋อบ่มักว่ะ
บ่มักหอมแดงเนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวกับข้าวมื้อนี้แหละครับ นี่ครับเมนูอันต่อไปของอีแม่ครับนี่ยังล่ะเมนูยัง
แกงจืด
แกงจืดอีหล่าสิซิมให้เบิ่งบ่
ซิม
<laughs> อย่าซิมจังได๋ ซิมหมดเลย อันนี้ก็ น้ำพริกกะปิครับเดี๋ยวตำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะเอา สิเอาไว้กินครับ ถ้าบ่มีบักแข่งใส่
ซิมจังซี่
ไหนซิมเบิ่ง
นี
อีหยังนั่น่น่ะ
เต้าหู้
โอ้เต้าหู้เป็นตาแซ่บ อ๋อเป็นจังได
ยังมาทันในหูรส
อ๋อ
หลังซิมอีกครั้งนึง
เอาลองซิมอีกครั้งนึงเอา ก็เป็นตาซิมหลายแถวโอ้ ก็ซิมตอนใหญ่แท้ โอ้คำโออีกแล้วเป็นได
ยังมาทันในหูรส
เอาล่ะกูไปแล้วล่ะบ่รถกับไปแล้วล่ะหลังจากเบิ่งกับเขาครับเพิ่นก็สิพามาเบิ่งสวนผักสวนครัวครับผมของไอ้โจครับ
ได้บักแข้ง
นี่ครับตอนนี้กำลังปลูกบักทั่วข้างครับเขาเอิ้นบักทั่วข้าง นี่บักทั่วข้างโอ้ยดูดิเฮ็ดกับนู่นนะบักแข้งนะอีหลายังตรงไปพุ่น พาน้องสมมาเก็บบักแข้งไปใส่น้ำพริกกะปิครับ นี่ป้าไม้เพิ่นปลูกบักทั่วข้างไว้ครับ นี่ก็ข้างมัน นั่นหาไป เห็นบ่ นี่แหม่ต้นมันแหม่
นี่บ่
นั่นละ นี่เจอแล้ว นี่ครับบักแข้งครับเก็บบักแข้งกัน ในสองหน่วย
เหลือหน่วยเดียวสองหน่วย
โอ้ยน้ำคือท่วมจังวะ ไหน สองหน่วยเหรอสี่หน่วยแล้ว กินประหยัดมากครับ เก็บให้ได้หลายๆแล้ว
มืออื่นนะขอซื้อหนังสือด้วย
หนังสือยังอีก
อะไร15 บาท
หนังสือยัง
หรือว่า
ขอชุ่มมือละมันใส่เงินเปลืองค่าโฆษณาอีก
เล่มละ15 บาทมันเป็นพจนานุกรมเล่มละ
อ๋อนี่ สามหน่วยพอดีละพอแล้วนั่นโอเค
เออ
หนามมันคมเลยระวังด้วยนะ เฮ็ดบ่ได้เท่านี้โอเคปะ
เอาผักยังอีก
นี่ก็บักพริกครับบักพริก หาเก็บกินจังซี่แหละครับบักพริกลูกโดดครับ ผักสวนครัวครับหาเก็บ ลูกเก็บกินจังซี่แหละครับไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังอีกเมนูต่อมาครับตรงนั้นครับกำลังสิป่นปลาทูครับ
น่าละบาเลยเด้
จ้า ป่นปลาทูปลาทูป่น กินกับนม
ปาดเครื่องเลยเด้
หน่อไม้ ปาดเครื่องไงระวังนิ้วเด้อ ฟังเชิญละ โอเคสุดยอด
มันมืน
ได้บ่ได้ถ้าบ่ได้เดี๋ยวน้าเฮ็ดเอง ไปเชิญละ ระวังนิ้ว
เทที่สองมันค่อยได้เนาะบักหลาเนาะ
บักหลายเนาะเจ๊
นั่นมันเป็นจังไดเหรอฮึ
มาเบิ่ง
<laughs>
ปาดเทเดียวก็ได้แล้วเนี่ยจึ๊บนั่น
หลายอย่างมันบาดมือ
อันนี้เนี่ย กดไปแน่นๆตัว
แล้วบ่มี
โอเค ไปใส่ เอาปนมา
หรือเจล
เจียว กะปิ ชุบ
โรยจุ๊บ โรยจุ๊บ โรยจุ๊บ
โอ้สิตกแจงเลยบ่ล่ะ
โรยจุ๊บ มันค่อยงามจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเอาออกไปมึงเอา
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับฝีมือน้องสมครับ
เดี๋ยวละ
นั่นกำลัง อบปลาทูหัวปลาเป็นตาแซ่บ
อู้เป็นแต่แซ่บ ชิมกัน
ชิมอีกแล้ว
ชิมทุกอย่างเลย
บ่สิว่าอิ่มบ่ชิมดูเถอะ
แซ่บ
แซ่บเจ้
ฮะแม่
น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก โอเคครับฝากไว้เท่านี้แล้วครับเดี๋ยวไปติดตามต่อแรกกับพวกไอโจกับครอบครัวด้วยครับเด้อ ครับผมนี่ครับกับเขากับไอโจมานี่จากการที่ไอยุ้ยกับลุงนั่นกับไอยุ้ยสองคนนั่นแหละ <laughs> วนไปวนมา
พูดไปพูดมา
เมนูกับข้าวเสร็จเรียบร้อยครับก็จะมีนี่แหละครับเอาน้องสมแนะนำเลย
ว่า
ป่นปลาทู
ปลาทูปลาทูปลาทูนี่ปลายักตัว
ตัวเดียว
ปลาทูมันต้องสองตัวเนาะเอาตัวไป
ต่อไปกับไข่เจียว
นี่ไข่เจียวหยาง
ไข่เจียวใส่
หอมแดง
หอมแดง
อ๋อโอเคมีหมูสับบ่
แล้วก็ บะหมี่แล้วก็แกงจืด
แกงจืดหยัง
หมูสับ
โอเคแล้วก็
แล้วก็แจ่วกะปิใส่บักแข้ง
พูดได้ ใส่บักแข้ง
โอ้ย
<laughs> ภาษาอีสานแน่นอนเลยวะ
แล้วก็ มังคุดแล้วก็ยังไง
ต้องก่อน
ลังกอง
ขนม
ขนมนิดหน่อยครับอัปเดตออเดอร์นิดหน่อยครับนี่ครับเป็นกุลุดเลยครับออเดอร์ <laughs> สต็อกสินค้าไว้เพียบครับผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาครับผม 251125239 4 ตัวครับผมไล่โจเด้อ
มาแล้วจ้ามากินข้าว น้องส้ม
เวลาทั้งบอกทั้งสะกิด
ได้จับบอก
เอา หมดตอบของหากันนะ
นี่เขานั่งได้ผ้าเขาเนี่ยนี่มันผ้ากวาง
เอา
มันงาม
โอเคครับผมมากินข้าวนำกันครับ
เอา
มาเด้อมากินข้าวน้ำยายสินกินแซบเด้อ
รุ่นก่อนเลยเด้นี่
เอาโหลด
ยายสินกินแซ่บมาครับ เดี๋ยวจะฝึกกินท่านอีกเบาอยู่
เอา
อันนี้ครับมื้อนี้ยายสินมีเงิน 1,500 บาทครับ เป็นเงินของ พี่ปูครับผมจากสกอตแลนด์ครับพอดีเพิ่นสั่งซื้อนมจีนไอโจไปส่งนมจีนให้เพิ่นเพิ่นก็โอนเงินเข้าบัญชีให้แต่ว่าเพิ่นโอนเกินกับค่านมจีนกับค่าโอนกับค่าขนส่งครับก็ เหลือเงินมาให้น้องส้มเป็นทุนการศึกษา500 บาทขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปูแล้ว
ขอบคุณพี่ปูอา
สกอตแลนด์
อยู่สกอตแล
ครับผมสวัสดี
นด์ ขอบคุณค่ะ
โอเคอันนี้ของแม่เดี๋ยวพัน เป็นทุนการศึกษาไปฝากครูไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเข้าใจ ของยายสินเอาไปวัดครับของแม่ก็เป็นซื้อกับข้าวไปวัดแล้วเพิ่นใส่เงินเปลือง
แต่หนาให้หน่อยนึงตัวยังสื่อเบิดเลย
ตั้ง แต่ เขาวัดดูมี FC หลายๆนี่แม่ เขาวัดดูแล้วก็ใส่เงินเปลืองครับ
มากินข้าว
ครับผม
โอ้ได้ยินเสียงมื้อนี้มาได้พี่น้องได้ยินเสียงคนนี้นั่นเอิ้นบ่
นั่นกินข้าวเด้อพี่น้อง
โอ้ยยุ่งนี่แม่จังแม่นอยากกินเขาข้างนอก มาตอมหอดเขาลาแม่
เอาตัวนั้นมาใจเหมือน เอาตัวไม่มีลูกลูก ยังไงมันว่าเขากัน
ยังไม่ได้
ข้างนอกผมซื้อมาแต่ข้างนอกนั่น
น้องเลยบักแวน
เอาไปแวน
ว้า
พักแวน
บักหนอก บักหนอกเลยวัน
พักนอกไปบ้าง
นี่เขาคืออะไรครับ
หมด
ไหนล่ะ
ไม่มา
กินเมื่อมือ
แม่เขาเซเว่นน้ำบอก
เซเว่นใส่
ขอรถดันน้ำบอก
เมื่อไหร่เมื่อเนี่ยไปแล้วนาไปชอบโลตัสนะ เดินเล่นคนเดียวเลยปล่อยเราเฝ้ารถ
ไม่เสีย อยากให้ไปเพิ่มอ่ะ
พี่ต้องนี่เป็นยังไงถามเนี่ยมันเอา
ไปส่งของ
น่ะไปบนหอบ
เขาโลตัส
บ่ให้ไปคือเขา
ไปบน
ไปคือเก้า
หอบของไหว
หอใบบุ
มันหนักง่าย
หอเพลละล่างสองล่างก็ได้ตัว
บ่ตกอัน
ล่างหน่อยๆก็ได้ตัว
สิบ่ตกนั่นก็บอกเขายังกับไปที่นี่
ค่าแรงแพงโพด
คือขาตั้งเนี่ย
อืม มันยังดอก มันจังได้ระดับ
น่ะโจ โอ้ยเราไม่ไปสักคนสั่น
อิหยัง
ขากล้อง เอาเดี๋ยว เราไม่ไปแล้วก็สั่นขากล้อง
ตอนนี้กล่องรู้บ่
ฮะ
ตอนนี้กล่องรู้บ่
บ่
ออกไปบ้านก็รู้
ไม่ไปอย่างนั้นมันเป็นกลุ่มๆสิวะ
เอาไม่ไปแล้วสิว่ากลมมาบอกไม่ถูก
ก็เลยไม่ไปอย่างก็
ไม่ไปยังคงกันมันต้อง
เฮ้ย
บ่แม่นไม่ไผ่มื้อนี้เขาไปเฮ็ดพวกไอ้ละลูกปืนยิงหนูแม่นบ่
ไม่ให้บ่นั่น
แล้วเดี๋ยวถามไม่ผ่าน
ไม้ไผ่เขาเอิ้นว่าไม้ไผ่อะไผ่ฮวก แข็งเหรอ
แต่บ่แข็ง
อ๋อ คนนึงบอกแข็งคนนึงบอกบ่แข็งเลยตายผม
อันนี้มันไม่แข็งมันเราบ่แข็งแล้วไหนบ่
ก็หังกล้องเลยกัน
อ่ะครับน้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บสุดยอดเลยน้องส้มพริกน้ำพริกกะปิแซ่บอีหลีว่ะ
เวลานี้ไม่มีคนพูดอะไรเลยทั้งสิ้น
อืม เอาดู
แฟนคลับกับโอนเงินมาให้หลายอีกับเตอ
นะ เฮ็ดตัวบ่ดีเราสิบอกแฟนคลับเลยเว้าบ่ม่วนบ่ตั้งใจเรียน
ตั้งใจ
บ่ต้องส่งเงินมาให้อีหล่า
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ส่งมาหน้าก็บ่ให้
ดูเขาเรื่องเขาถามเรื่องเขากับแล้ววันนี้ของหลาเจอของหลาก็จะกด เยี่ยมแล้วก็ อันแล้วก็ต่อไป
ว่า
มาอย่างไร
<laughs>
ได้ครับ บอกถึงใจอ่ะ
อ๋อ
ฮ่าฮ่า
เป็นหยังก็ไป น้องเจ๊เต้ไปกดไอ้ดูคนโกรธนี่ยังใส่เฟซอ่ะ
เจ็ดจง
ลูกโมโหยัง
ไม่ไหนไม่รู้นะหรอ
นี่นายด่านี่ล่ะ
ไอแม่กด
คุณนะ
ไม่เห็นว่าเป็นแบบนั้นหรอไรเพราะว่าหัว
ก็หลากูดเนาะหลาไม่ได้เขาน้ำหนักไม่ได้เขาของน้ำหนัก
เลยโมโห
โอ้ ได้ คือใบนั่นแหละ
<laughs>
แย่
แม่บ่ดี
ของเบน
มันก็เป็น
หากินยากอีหลีครับ
มันเหมือนนั่นเป็นแมงดา
ทุกมื้อนี่เขาปลูกเอาเด้เขาบ่ได้ไปหาเก็บน้ำห้วยเด้ ควันบ่งามปานนี้หรอกเนาะแถวน้ำห้วย แม่นบ่
ไอ้หรอ เขาปลูกนี่เหรอ
ผมซื้อในร่องเลยนี่ในตลาดไซยามาพุ่นนะ
โอ้
ไม่อีหยอดอีหยังเดียวนี่
ผักแว่นนะยาย
บ่แม่นนะ
ยำในแถวดีนั่น
ไปแพ้เจ้า
จะผ่านมาไม่ได้หรอกไม่กินเนี่ย คุณมากินขีดขนาดจะกวาง
แข็งอีดีอยู่
ออกในหูเออ
กรอบไปนี่เหรอ
อย่างเมื่อไหร่แล้ว
บ้านเฮาน่ะเป็นวัดตัวสินก็เลยเอาผ้าแพร่พาดว่า <laughs> แต่หากบ่มีหลวงพ่อบ่มีพระ
แม่ขอบคุณแฟนคลับมึง ขอบคุณเจ็บปูยัง
นั่ง
ลูกเอาที่เดียว
ตอนแรกตอนกินแล้วค่อยบอกกันอะไรหรอก
กินแล้วหมดแล้วเนาะ
ให้พรเพิ่นนำได้เหรอ
เออ
ตั้งให้พรเขาเนาะ
ให้พรจัก10 นาทีบ่
เว้าให้เพิ่นฟังรู้เรื่องเลยเหรอ เสียงคอย
เอา
ไม่ยังใครบ่แม่ เอาใครบ่
มันแสบไหมใคร เหนียวนุ่มดี
หวานเนาะ
เอ้ยแม่ใส่น้ำบานน้ำบ่
นี่มันตาโลเดียวมันก็หวานนี่ใส่น้ำตาลโลเดียวเลย มันก็สอนกับเป็นของชาติ
ไข่
แต่ย้อนน้ำลงไปนั่น
มันหวานอะไรเนี่ยหวานหอมแดงนะ
มันสิแม่นอยู่
มันบ่ได้หวานน้ำตาลนะหวานหอมแดง
ถ้าไว้กินไว้ก่อนกันเด้อ
โอ้ตัวนี้หน่อย
แต่ว่าถอดไข่โบราณถอดไข่ใส่หอมแดงถอดไข่โบราณเขาว่า
หน่อยจัง
แม่น่ะโตนะแบ่งให้หน้านำ
แม่นบ่ พ่ออาจารย์ผมก็หลายแท้
แม่นก็เดี๋ยวมันสิมาเหมือน
คนสลัดโอ้
โอ้ย
คนกินหลายๆเนาะ
กินอะไรก็กินมันมือได้หรอ ต้มจืดจับนะ
แม่ละบ่มีบ่เนาะมะละเฮ็ดจังซี่มะละเนาะ
ลองเดี๋ยวไปเชียร์นาซื้อมาให้
คือหยัง
จังซี่มะละ
มันละ
มันเป็นยังมากิน
นามักปูอัด เอาใจปูอัด เออ เออ
เว้าง่ายๆนี่อยากกินหยังนั่น บอกเนี่ย
เว้าง่ายเหรอเด่น
โอ้ยข่อยบอกง่ายที่พี่น้อง
เว้าง่ายเสมอหลาย
เออถูกต้องนะลูก
เว้าง่าย
มันจะเพิ่มใส่ง่ายบ่ง่ายบ่
แซ่บบ่สุ
แซ่บ
รถผู้ใดมา
มีเขียนเข้าบ้าน
มันเบิดเลย
อืม
แว่นติ ก็เกิดว่าแว่นวะ
อ่ะ
มันมีสีแฉกบ่
บ่แม่นอันมันเป็นครับอัน มันรุ่นแวน นี่แม่เขาเอิ้นว่าพักแว่นแม่นบ่แต่ละแต่งให้มันว่า ยังไงได้รุ่นขี่รถแว่น
อ๋อ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์แว่น
ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปอยู่ปะ
ฮะ
ไปอยู่ปะ การลูกศิษย์มั้ง
เอาแล้วเสียงมาให้หนูดู
ไม่เอาเลย
ก็สิกินข้าวสารเซ่ไปเต็มทาง
นี่แหวนคนหนึ่ง
ฮะ
นี่แหวนที่เขาแบบย่ายนี่ล่ะเฮียเต็มอยู่ ถ้าเป็นเขาเฮียเฮียหรือผู้เฒ่า
กิน
อิ่ม ก็ต้องอิ่มไว้ให้หมด
เนี่ยกินบ่แบบเลย
อืม
แล้วมัน
นี่ย่าย
ผู้ใหญ่ไปแอนปุ้งเหรอ
บอก
เอาของแม่แม่ ของแม่เนี้ยไปอีกเพราะว่าแม่ตัวกล่อง
คุณน่ะ
นี่แม่คนอยากไปขอกล้อง
โอ้ยแม่ไปซ่อมเบิ่งพุ่นน่ะ
มันก็มึงอยู่เด้อถ้าหากไม่เจอ
โอ้โห
อืม
6 โมง 6 โมง ครับ
นี่ไปไหน
โอ้มันนะ
นี่ไปไหนเนาะบัดนี้จะดู จะไปธุระไกลเลยเนาะ
โอ้
โอ้นะ ตกไกลเด้อน้องยายมันน้องนี่ตกไกลแล้ว
ไปยัง
นั่น ไปวัน รถจะใหญ่
อิ่มยังค่ะเลย
งานแล้วกินน้ำอื่นก่อน
หนูบอกเป็นยังที่อิ่มอยู่
ไปยัง
เพราะว่านะจะลมหย่อนละเป้าอันนั้นละ
เอ้า
เดี๋ยวมันเป่านี่เป็นหยัง
ลมมันเต็มท้องนะ
โอ้ยเนาะแม่เนี่ยจะบอกน้องหนูเอาไปขึ้นครูแล้วคุณครูหนูเป่าหรอมัน ฮะ
เอาเห็นนะ
บอกคุณครูยังว่าหนู
บอกว่าหนูอยากเล่นไวโอลินอยากเล่นเปียโนว่าซั่นน่ะ
เออ
บ่ไปเล่นอันนี้ดอกว่าซั่น
มันบ่มี
เล่นอันนี้ไม่มีประโยชน์
บ่มีบ่เอาเนาะ
ไปไม่กระเป๋าอยู่กันเอามาคือกันบ่
เอาน้องมาไม่เป่า
เล่นกีตาร์อยู่วะเดี๋ยวนาสอน
เดี๋ยวดีกว่ามันไม่ตรงไหน
ซื้อมาเดี๋ยวซื้อมาให้เป็นบ่
เด็ด
อืม
เพราะว่าที่ร้านโหลดไวโอลี่มาไหมของหลาเล่นปึ๊บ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 
มันไปอยู่เถียงหน้าเนาะ ดีด ดีดกีตาร์ที่เราก็บอก
ตอนกีตาร์บานเทพลก็มี
กีตาร์หน่อย
กีตาร์ไงมันหนักอยู่เด้
กีตาร์หน่อยก่อนแล้วเนาะ อูคูเลเล่
ผู้หลีเพิ่นกะเฮ็ดให้เด็กหน่อยตัวเอาอันกระป๋องปีบเฮ็ด
ผู้หญิงเป็นอยู่เดียวผู้หญิงเห็นเราที่รถเพียงมาก
เอากับเพิ่นสอนเด็กหน่อยอยู่หันเดียวละ
บ่ลูกบ่นั่นนี่ปิดบ่
อืม
แต่ไม่เราขี่รถผ่านมันเราขี่เหรอ
มัน
ฮะ
มัน
เอาเพื่อนไปนอนน่ะ
เอาไปนั่น
อยู่ในมันดีใส่เงี้ยอยู่เป็นหนัง
เอาหมากไม้มาจักหมาก
บ่อย่างนี้กินมันสม
ไปยัง
อันนี้สม มันไม่ได้โดน
เอาหมาคุด
ไม่มาหลาป่ะ
มันไม่ได้โดน
ต่อโชว์ป่ะ
เอาหมาจะเอาหมาคุดหมาคุดหมาคุดจ้า
มันหวานอยู่ว่า มันไม่ได้สุก มันสม หนังกูจะทำกิน
มายังมาสู
อันนี้ดิมันไม่ดีกินไปก่อนฮะว่ามัน
เบิ่งก่อน
น่ะเอาบักคุดมา
ยังสุกดีดอกว่า เมื่อใดมันเปียกน้ำกับหวานอยู่
อืม
มาเลย
กินเลยกินเลย
หวานอยู่
ป้าโดนัทอยู่ไหน
เอาดูนะลุงพ่อจะกินหมดแล้วตัวละ
ก็บ่เห็นเอามาให้ละกิโล
เอา
อ๋อ
ของหลานมันหยังสนะ
หน้าบ่มี
มันเคยมากันแบกบนอยู่สองคนสามลังเอาเจ้าแล้วแม่ขอทีเจ้าละเจ้าแล้วลูกบ่
โอ้เอาอัน
เอาไม่แล้วมันล่ะ
เอาโลโก้ใส่บ่
อืม
อันกินมื้ออื่นเดี๋ยวพาป้าไปหาหมอบัดนี้
ไปต้นจะภาพ
ฮะ
ไปจะภาพไป
คนยังว่า
แล้วหมากมังคุดมา
หัวอยู่ผู้เดียวมันบอกมันบอกมันหัว
หวานอยู่มังคุด
ผู้ใดบอกผู้เดียว
มันบอกขอบอกฟังมันบอก อันเนี้ยหนูว่าว่าเป็นวินหมอบ่หนูเป็นหยัง
มังคุดว่าไงเว้ย
จักอย่างนั้นกับบริษัทนี่จมว่าวินวินมัน
ผู้ใด
หมดเรื่องบอกไม่มันหัวจะไหนผู้เดียวเมียถึงนอนอยู่อย่างเงี้ย งานการบ่สั่งจมว่าวิ่นวิ่นอยู่นะ อีบ่แล้วก็หัวนะพี่ว่าแล้วก็หัวนะ
เอาอันมีสินเบาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นที่แรกก็คือกันนี่ล่ะเป็นข้อเค็ง
หมด
จองมาหาหัวแหมเป็นมาหัวก็ความดันนั่นล่ะ อันนี้หมอเขาก็ว่าความดัน
เห็นบ่ยาย
อ้อมบ่อีกจังหน่อย
นี่ยัง ไม่พูดหรอ
อันพ่อใหญ่ ม่วนเมดอนนี่ก็ ปวดจนจองเส้นข้อมาหาหัวนี่ ก็ความดันนี่ล่ะ
ไปม่วงไปด้วย
ฮะ
ไปบาย คนบ่หลาย
ฮะ แม่นบ่
เออผมไปแต่เช้านี่โอ้ไปต่อคิวโดนไปช่วงบ่ายนี่สบายเลย
ตัวยักษ์แน่น
อีหลี
เออ
เยอะ
บ่มีคิว
บายก็บาย
ทำไมคนไปยังบ่มี
เออไปช่วงบ่ายผมพาหลวงพี่ไปช่วงบ่ายคราวเดียวหนึ่งคิวบ่มีเนาะ
ยามเช้าคนมันอัง
ผมส่งคนอัง
เอาเนี่ยหมอเขาคือหอดได้บ่หมอไง
อยู่อ๋อของผมไม่แค่ไปตรวจร่างกายเฉย
เขาก็เป็นนัดเจาะเลือดตรวจบ่ได้ต้องหมอใหญ่เด้ล่ะ
ต่อ
อืมต้องหมอไงเด้
ก็ไปแต่เช้าจะเป็นต่อเดือน
อุ้ยไปบ่ายได้ที่เขาให้งดอาหารเนาะ งดอาหารเช้าไปตรวจก็ต้องไปแต่เช้า
ไปเราไปเอาบัตรคิว
เออไปแต่เช้าคือยังพาอีแม่ไปนั่นล่ะก็ไปเอาบัตรคิว
มาเอากีฬาอยากกินเขา
มันกินข้าวอยู่ก็ยังว่าไม่แม่อยู่ย่างเขามาเอารถไป
ไม่มีลูกกินข้าวหนู
ไม่เหรอ
เอาไม่จะเอาหยัง
เอาอย่าง
น่ายืนนอน
นี่บ่
แม่นหยังล่ะ
จ้ะ
บ่ฮ้อน
โอเคครับ
ขอบคุณ
ยิ้มเดามา
อิ่มแล้ว
ทีหนึ่ง
ที่ไหนพ่อนอยู่
บอกว่าก็สินี่แม่บอกก็เอา
ว่าแหละ
ขอบคุณแฟนคลับนะเพิ่นของเจปู
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อ
เป็นชื่อหยัง
เจ
<laughs> คุณปูสกอตแลนด์
คุณปู่บ่
ครับคนที่มาเที่ยวบ้านเฮามื้อน่ะนะ
โอ้
โอ้ยเตียโอเลยเงียบเลย <laughs> หมดคำจะว่าโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการเข้ามารับชมช่องยายสิน
ลืมแล้ว
กินแซบแล้วก็
ขอบคุณเด้อแหละปู่เด้อ
ขอบคุณไอ้โจนะ
ขอบคุณหลายๆ
<laughs> เงินเสียไปใหญ่เงินเอาสิไปเอาไปเห็นอย่างเนี้ยบอกเพิ่นก่อน
เอามาให้นี่บ่
เออ
ทำบุญ
มีแต่ทำบุญเท่านั้นล่ะ
เอาไปวัดไปว่าครับมีแม่เพิ่นสิมาเขาทำบุญไปมื้อเช้าเขามาปลุกผม6 โมงเช้าผมนอนอยู่มาปลุกเอาเงินซื้อกับข้าวไปวัด <laughs> ผมละเงิน
โตปูนไปหาละใส่บาตรอันนั้น
โอ
วัดเขา
โอเคครับผมครับฝากไว้ครับยายสิน กินแซบครับแล้วก็ช่องไอโจชาแนลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นนี่อิ่มแล้วจ้าแม่กะลาหมูจุมือเอาลวด กินข้าวมือละสองกินข้าวมือละ
โอ้ยพากันเลิกกันไปแล้ว
กินข้าวมือละสองเทีย